ที่ยวกับทิดหลอดนะครับผม เที่ยวกับทิดหลอดครับวันนี้มาเป็นสารถีครับเป็นโชเฟอร์พายเรือคายัก พา พี่น้องชาวโมโนโม Rayong ดูลำน้ำที่สวยงามยามเช้าๆมีหมอกล่องลอยอยู่ข้างในนะครับผม ล่องลอยอยู่นะครับ อ่าไปไหนกันครับตอนนี้ อ่าเห็นไหมครับอ่าด้วยลำน้ำนะครับมีหมู่ พฤกษาชาตินะครับพฤกษาพฤกษาเป็นสาหร่ายพันธุ์ที่ อยู่ในน้ำตลอดได้ทั้งปีนะครับผม มีทั้งจอกมีแหนนะครับแต่ดู ข้างๆเป็น ป่าเบญจพรรณครับผม มี พืชไม้ที่หลากหลายนะครับกินได้กินรับประทานได้รับประทานไม่ได้นะครับวันนี้ วันนี้เราดูบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับผม ให้บรรยากาศมันบอกเรื่องราวนะครับ วันนี้เราได้รับเชิญจาก โปรไทม์มาด้วยครับโปรไทม์ เดี๋ยวสาธีครับโปรไทม์ ติดตามได้ครับโมโนโม Rayong กดไลค์ กด subscribe กดติดตามให้ด้วยครับพอเรากดติดตามเวลาผมลงคลิปใหม่ๆกระดิ่งจะดังเกลี้ยงๆนะครับเตือนให้ท่านเข้ามาชมในช่องโมโนโม Rayong นะครับ ก็ ฝากกดติดตามด้วยครับตอนนี้ยอด sub กับเรากำลังจะพุ่งพันแล้วครับครับผมต้องขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับโมโนโม
โอ้ย
Rayong ด้วยนะครับ นี่ครับข้างในเป็นป่านะครับผม ซึ่งที่ผมพายเข้าไปแล้วก็โอเคครับ วิธีชาวบ้านก็มีการวางตะข่ายนะครับแล้วก็เป็ดปักเบ็ดธงนะครับแล้วก็มีบอนหวานนะครับบอนเป็นบอนหวานนะครับสามารถเก็บไปแกงส้มได้นะครับครับผม ที่ชาวบ้านที่ อำเภอสวนผึ้งนะครับ จังหวัดราชราชบุรีเนาะแล้วก็
ตีตีเก้าโค้งครับเลยครับ
ครับผมดิฟเลยครับตอนนี้ ดิฟพายข้างเดียวครับผมอ่าพายข้างเดียวช่วยกันครับ อ่าครับผมเรียบร้อยครับดิฟแล้วครับ อืม ซึ่ง วันนี้โอ้โหดูนะครับมีการ แคมปิ้งครับของอ่าพี่น้องเพื่อนที่ชอบกัน สายแคมป์เนาะสายแคมป์กางเต็นท์นอนกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราก็ดูนะครับ
เดี๋ยวเรา
สำหรับที่เราพักนี้ครับจะมีสถานที่พักหลายที่นะครับมีบริการเรือคายักด้วยนะครับนะครับที่เรานั่งพายอยู่ตอนนี้พายเรือคายักอยู่บนสายน้ำอันเย็นชื่นใจนะครับ ได้พักผ่อนชาร์จแบตให้ตัวเองนะครับผม ให้เต็มก่อนที่จะกลับไปลุยงานนะครับผมอ่าวันนี้เป็นวันอีกวันนึงที่เราลาพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะวันที่สิบ สิบเอ็ดสิบสองเนาะวันหยุดที่สิบสองครับผม นะครับมีบรรยากาศครับเขามีซุ้มต่างๆครับท่านที่กลัวน้ำค้างเขามีอ่าเป็นซุ้มที่ให้กางเต็นท์ด้วยไม่ต้องกลัวน้ำค้างนะครับเห็นไหมครับซึ่งเอามุ้งมาผืนเดียวก็ยังมีที่นอนหมอนมุ้งได้เลยครับกางนอนได้เลยครับผม มีแพเปียกครับให้เราได้เล่นกันเห็นไหมครับ มีแค่ไม้ไผ่ให้นั่งชิวๆ เบียร์สักขวดนะครับโอ้นั่งจิบชิวๆกันอยู่สายริมสายน้ำครับผม เออครับผม
เฮ้ยยังหัวเรื่องข้างในอะ
เอ้ยเป็นไงอ่ะเอ็ง
หัวเรือเรือเรือไปไหนเนี่ย
เอ้ยเรืออย่าบิดตัวเยอะที่เองอะ
หัวเลยเมื่อย
นั่งนิ่งๆนั่งนิ่งๆเออเองไม่จะไปจ้วงจ้วงแค่ไม้พายอย่าไปบิดตัวช่วยดิ ตัวช่วยมันเรือมันก็จะเคงนะครับผม อ่าครับโบกฝาโบกฝา อ่าโบกฝาครับอ่าน่าบิดไม้พายอย่าไปยกตัวช่วยเอียงเรือมันจะเอียงครับเห็นไหมครับพี่น้องเพื่อนมานะครับแคมปิ้งกลางเต็นท์กันอยู่นะครับตอนนี้ โอ้โหนะครับบรรยากาศนะครับมีน้องหมาด้วยเนาะ มานั่งด้วยอ่า มีครับอ่านั่นเห็นนกนะครับนก เรียกกระเหว่าครับกระเหว่ากระเหว่าลายครับ อ่าตอนกลางคืนนะครับประมาณสักเช้ามืดนะครับจะร้อง อ่าแล้วก็ตอนเช้านะครับเช้าตรู่ประมาณสักตีห้าตีห้าครึ่งนะครับผมจะ ร้องครับเสียงกระเหว่าร้องยังไงครับ อ่าฟังเสียงกระเหว่านะครับ อ่านี่ครับฟังเสียงกระเหว่าครับนี่ครับผมครับผมกระเหว่าจะร้องแบบนี้นะครับ นี่ครับมานั่งกลาง เต็นท์แคมปิ้งกันครับผม
อ้าวคุณช่วยคนเดียวอ่ะ
โบกฝาเบาๆโบกฝาโบกฝา อ่าครับผม เนี่ยครับทักทายได้นะ